ดีปลีข้างเรือน ปลูกไว้พอได้เก็บ ถึงแม้มันจะรกเจ็บ แต่พอได้เก็บไปทำน้ำชุบ ส่วนยอดหญ้าหลวง เป็นพุ่มเป็นพวง หญ้าหลวงหัวครก น้องเอ๋ย พี่ไม่ขี้หก รักพี่ลูกดกเหมือนหัวครก หญ้าหลวง ยอดหญ้าหลวง เอาไปเดาะน้ำพริก ส่วนผักกูด เราปลูกไว้หลังห้องครัว ผักกูด พอได้ลวกไปจุ่มน้ำพริก เนี่ยผักเราปลูกเองเพ คือว่าผักที่เราปลูกเอง เราก็ไม่ฉีดยา ก็ไม่มีสารพิษ นี่มะเขือเทศ ไอ้มะเขือเทศพันธุ์นี้คือว่ากินได้เลย ไม่ต้องเอาไปทำอาหาร คือจับกินได้เลย แต่ว่าไม่สุกที ลูกสุกสองหน่วยกินได้แล้ว อันนี้พาไปผัดกับไข่ไก่ อ้าย ไม่พักแหลง ได้ดีปลีมาแล้วหนึ่งกำ มา ทีนี้ก็หาลูกส้มนาว หาลูกส้มนาวสักสองหน่วย หรือว่าสักหน่วยก็ได้ จวนแล้วส้มนาว เอาไปทำน้ำพริก วันนี้เราจะทำเมนูน้ำชุบโจร น้ำชุบโจร ทำง่ายๆ กินง่ายๆ เมนูน้ำชุบโจร เอาส้มนาวไปเลย เดินมาตาย่านัดก็สุกแล้ว โอ้ หน่วยนู้นแก่สุกแล้ว โอ้ หน่วยนี้น่าผัดกับหมู นายย่านัดไปผัดกับหมูกัน แต่ว่าวันนี้เราเอาน้ำชุบก่อน น้ำชุบผักลวกพอ ก่อนอื่นก็ปลิดดีปลีใส่ครก เนี่ยน้ำชุบโจร แล้วก็ใส่ลูกแมว เอามา ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไป ไป ใส่ลูกแมว ไม่ใส่ ไป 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 ปลิดดีปลี ใส่ไปในครก เราปลิดพอประมาณ คิดว่าสักเท่านี้ก็พอ แล้วทีนี้ใส่หัวหอมไปสักสองหัว หัวหอม หัวหอม อบเปลือกออกเลย ได้หัวหอมแล้วสองหัว แล้วก็ใส่ลงไปในครก อ๋อ ทำง่ายๆ นี่เอง นี่แหละน้ำชุบโจร น้ำชุบอะไรวะ น้ำชุบโจร แต่น้ำชุบตำรวจยังไม่มี ใส่เท่านั้นแล้วก็ถิ่มลงก่อนนะ ทิ่มก็ได้นุ้ย เนี่ยทิ่ม เนี่ยน้ำชุบโจร ใส่ดีปลีกับหัวหอม แล้วก็ทิ่มไปก่อน ใส่แมวไหมเท่ง ไม่ใส่ แมวไม่ใส่ แล้วเราก็โขลกให้มันพอละเอียด ไม่ต้องให้จานแรง เพราะว่าน้ำชุบโจร ถ้าน้ำชุบตำรวจละเอียดได้ นี่น้ำชุบโจรคือว่าแกบๆ เดี๋ยวจะเริ่มที่มา น้ำชุบโจรนั่นนะ ได้แล้วพอนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเอาเคยมาใส่ เอาอะไรวะ เคย กะปิ แล้วเอาเคยอันไปหมก เอาไปหมก เอาไปเหลาไม่ได้อะ ไม่รู้อะไร เอาไปบอก บอกเป็นรูแล้วเป็นเรื่อง ไปเอาเคยมาได้ เราเอาเคยมาแปะไว้ที่ไม้ก็ได้ แต่เราไม่มีไม้ก็กูคือเอามีด เพราะมีดนี่คือมีดหมกเคย ไม่ใช่จี่เคย แต่หมกเคย ไม่ใช่จี่ เอานุ้ย เอาเคยนี่ไปหมก เอา นี่เคยจี่คือว่าเรียบร้อยแล้ว เราหมก หอมฉุยอะ ชิมเลย ทีนี้ครับ อันนี้ทิ่มได้แล้วครับ คือตักใส่ถ้วย ดีปลีไม่ใช่ดีปลีขี้นก ดีปลีเหลืองๆ นี่มันหน้าตาไม่ค่อยดี กินไม่หรอย แต่ดีปลีขี้นก แต่ว่าดีปลีขี้นก ตายจัดแรง ถึงเราก็ใส่เคยลงไป ใส่เคยลงไปพอสมควร โอ้ เหยียดแน่นทิ่มก่อนเลยกูมึนเลย ตักใส่ถ้วยไปไหนกันเล่า นี่เลยก็เรียกว่ามือสมัครเล่น ไม่ใช่ตักใส่ถ้วยก่อน ทิ่มเคยกับดีปลีลงไปก่อนแหละ มั่วแหละเท่งกูแหละ มั่วแหละจริงแหละกู นั่นแหละครับ ดีปลีหัวหอมนี่ครับ เคย น้ำชุบโจรไม่มีอะไรมาก แต่ว่ากินโดนใจ แล้วก็ใส่ผงชูรสเข้าไปสักนิด สักแหยด อย่าให้จานแรง เดี๋ยวหัวหล่นเม็ด เสร็จแล้วครับ ไอ้ไรเท่ง เอาน้ำตาลมาทีสิ น้ำตาล ใส่น้ำตาลสักเท่านี้ แล้วก็ทิ่มลงไป แลได้กันเลยนั่น แลได้กันเลยนั่น นี่ก็พร้อมที่รับประทาน ขาดอย่างเดียวคือส้มนาว ไอ้นุ้ยเอาส้มนาวมาที ส้มนาวหน่วยกะเดียว เดี๋ยวกูเก็บมัน แมวกินได้แล้วเท่ง แมวอีหนึ่งนั่นกินส้มนาว ไหนอะไรอย่างมั่งที่มันเปรี้ยวๆ เนี่ย ลูกกำ เอา แล้วส้มนาวไม่มี ส้มนาวสูญแล้ว โอ้ ใส่ลูกกำเสียกันนั่น โอ้ กันใส่ลูกกำต้องทิ่มแล้วเลย ใส่เลยนี่กัน โอ้ มั่วหมดแล้ว กูแลมั่วหมดแล้ว ส้มนาวไม่มีก็ใส่ลูกกำ ยี่ๆ มันพอเปรี้ยวๆ ชิมเลยดิ มาโมแรงมัน มันมาป้านเลยนี่ ได้อยู่ ได้อยู่ ใส่ลูกกำกะหรอยพี่น้องเออ น้ำชุบโจร ไม่มีส้มนาวใส่ลูกกำ น้ำชุบถึงว่าหน้าตาไม่ดี แต่ว่าใส่ระกำลงไปก็เปรี้ยว หรอย อันนี้ผักกูดลวก อันนี้ยอดหญ้าหลวง อันนี้โรกันไม่ผักแหลง ได้ไหมเท่ง ไม่ผักแหลง นี่แหละก็เรียกว่านิ่งนัง ให้เรียกว่านิ่งนัง นิ่งนังนะไอ้ดิ่ง ให้เรียกว่านิ่งนังนะ นิ่งนังปลาลังเค็ม ปลาลังเค็มเนย น้ำชุบ น้ำชุบโจร นี่คือน้ำชุบโจร กินกันที ตักข้าว ตักข้าว มือตักข้าว